อ๋อตอดเงาโชว์เลยเอ้า สุดยอด โอ้กะปอมก่า เห็นบ่พี่น้อง กะปอมก่าตัวบักใหญ่เลยนี่ อู้ มาชมกะปอมก่าใหญ่ เห็นบ่เห็นบ่ ผู้ใดเห็นแน่ นี่คือกะปอมก่ากะปอมเขียวกะปอมใหญ่ อยู่ที่ต้นมะขามนอนี่ เมื่อกี้กะปอมคอแดงตอนนี้กะปอมก่า อ่าซูมให้ดูชัดๆซูมให้เบิ่งใกล้ๆ นี่กะปอมก่า บ้านข้อยเอิ้นว่ากะปอมก่า นี่กะปอมก่าเด้อ อ่าซูมใกล้ๆ โชว์ตอดเงาใส่พร้อม อ๋อตอดเงาโชว์เลยเอ้า สุดยอด จะเอ๋ จะหลบไปไหนเหรอ อันนี้คือกะปอมก่าเด้อ ไม่ใช่ตุ๊กแกนะนี่คือกะปอมก่า สวยงามมาก อ่า พ้อกะปอมก่าอีกตัวแล้ว มื้อนี้เจอเยอะมาก มื้อนี้เห็นสองตัวแล้วเนาะกะปอมก่า เนี่ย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  ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ ตัวน้อยกว่าตัวเมื่อกี้อะนี่ ตัวเมื่อกี้นี่ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ เนี่ย ตัวนี้ไม่ค่อยกลัว ตัวนี้บ่ค่อยย้าน เล่นกล้องหน่อยลูกพี่